เด็กๆอย่าลืมหยุดสองจังหวะ ทวนอีกทีหนึ่งนะห้า ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ลูกห้าหกเจ็ดแปดไป touch me feel me ขวาซ้ายและมองหยุดสองจังหวะคือหยุดหนึ่งหยุดสองเก้าสามแซมสี่ถอยห้า หก เจ็ดหยุดแปดอีกทีหนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่เดินห้าหกมองเจ็ดแปดหยุดหนึ่งหยุดสองเก้าสามแซมสี่แซมสี่ไหนมือด้วยสี่ แอนขวา ซ้ายและ มอง อีกทีหนึ่งค่ะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมองเจ็ดแปดหยุดหนึ่งหยุดสองเก้าสามแซมล็อกล็อกแอน ตอนมองไม่แรงไม่แรงนะคะมองแบบช้าๆอีกทีหนึ่งห้าเร็วขึ้นห้าหกห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ขวาซ้ายมอง ทีหนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามแซมล็อกล็อกมอง สลับแถวหนึ่งรอบค่ะมา ห้าหกห้าหกเจ็ดห้าหก ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมองเจ็ดแปดหยุดหนึ่งหยุดสองสามสี่ล็อกล็อกมองทีหนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมองหนึ่งสองสามสี่ล็อกล็อกแอร์ โอเคทำเองสิ ห้าหก ทำเองนะ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ล็อกล็อกมองดี
กับเพลงตั้งแต่แรกค่ะ
อ่ะ เข้าคู่เลยลูก
เข้าคู่เลย
เดี๋ยวบอกต่อนะน้องไม้เดินหนีนะพี่
เตรียม บูม ฮะฮะ โอ้โหท่า ฮะบูม
โอ้ โอ้
ฮะ
สนใจคู่ตัวเองลูก กระโดดปุ่ม
หากผู้ชายผู้ชายกระเด็นอึ้ง
แอะเดิน อย่าลืมคลิกคลิกคู่นี้
ฮ่าฮ่า บูม ฮึบ
ห้าหกมองเจ็ดแปดหยุดหนึ่งหยุดสองสามสี่ขวาซ้ายมอง โอเค โอเคไหมครู อ่ะ
ขออีกสองเที่ยว
อันนี้เพื่อน
ลดความอ้วน
ให้ผู้ชายเล่นตัว
ลดความอ้วน
อ่า
เตรียม
เอาคู่เลยลูกใครอยู่ข้างหลังอยากขึ้นมาอยู่หน้าสลับกันมานะลูก
ปากสิบห้าหก โอ้ยโพสยังแรงหน่อยแรงหน่อย ห้า
ไอ้สองคนนี้ อย่าลืมคลิกคลิกลูก แอนโอ แอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดหนึ่งหยุดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค อ้าวผู้ชายเล่นต่อ ต่อ ต่อเลยค่ะครูติด
ต่อท่าครับมา
จะได้เต้นเป็นคู่ได้
มีอีก
อ่ะ ฟังนะคะตอนแรก feel ตอนแรกที่ผู้หญิงเดินหนีใช่ไหมลูกผู้หญิงเล่นตัวผู้หญิงเดินหนีหญิงเชิดใส่
ผู้หญิง
ทีนี้รอบสองหลังจากท่านี้จะเป็นผู้ชายเอาคืนบ้าง
อือฮึ
ผู้ชายจะเดินหนี แล้วผู้หญิงเดินไปง้อบ้างอ่ะครูไมค์เดิน
ลาย เดินหนีเดินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดและแปดอะไรก็ได้ฟรีสไตล์หรือถ้าครูไมค์หันหลังอยู่
หันหลัง
ห้าหกเจ็ดและแปด ได้หมด any pose นะคะเป็นเออลูกขาผู้ชายหนูจะทำอะไรก็ได้
ประเภทงีงีงองอไม่เอานะไม่กล้าแตะไม่เอานะแตะไปได้เลย
แล้วครูไมค์คะแล้วซ้ำอันนี้เลยปะคะ ใช่ปะมีจังหวะคือไม่แน่ใจอ่ะฟังจังหวะก่อนสิมีกี่อัน
เดี๋ยวดูอีกหนึ่งทีเดี๋ยวดูอีกหนึ่งที
อ๋อแล้วก็เต้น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 เออได้ซ้ำไปเลยมะ
เตรียม
ตั้งแต่แรกค่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวลองฟังดูนะพอจบมองปุ๊บผู้ชายเดินหนีแล้วผู้หญิงเดินตามไปง้อนะ
ไหวไหม ถ้าไม่ไหวเชิญพลาซ่าใครไม่ไหวเชิญพลาซ่าไหวไหม
ใกล้เลิกแล้วมาเต็มที่ลูก
เพลงไป
พร้อม
ปาติดฮะ
โอ้ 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 ก้มเงยปั๊บ
ก็ ฮึบ
โอ้
ผลักเข้าไปแรงๆไม่ใช่จับแล้วเขากระเด็นเองคลิกคลิก
ชอบดูจริงๆอะ
คลิกคลิกบูมบูมฮะ Touch me, feel me.
ห้าหกเจ็ดแปดหยุดหนึ่งสองสามไปขวาซ้ายมองผู้ชายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโพสผู้หญิง ห้าหก โอเค อ๋อเข้าตรงนี้เลย
เอาจังหวะที่เฮ้ยแล้วกอดอะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไปทำใหม่
เออ เออ ที่แปะพอดีใช่ไหมลูกแปะ
ไม่เดี๋ยวไปตัดใหม่เองเดี๋ยวไปตัดใหม่เอง
โอเค แล้วจบตรงนี้เลยป่ะวันนี้เอาแค่นี้
จบเออวันนี้เอาแค่นี้
อ่ะครูขอท่าโพสจบผู้หญิงโพสงอผู้ชายดีๆนะคะเอาเด็ดๆนะลูก
ผู้หญิง ผู้หญิงเอาแบบแรปผู้ชายเลย
เออ
แบบแรปผู้ชายคุณลี่ทำยังไงอ่ะผู้ชายโพสอยู่นิ่งๆ
โพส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  อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าแบบ
เออแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
เออ เข้าใจไหมแรปไปเลยครับ
อืม
อะไรนะ โอ้ยทำช้าเลยวันนี้เอาใหม่
อ่ะ อ่ะพร้อมเข้าที่เลยยืน ครูขอพร้อมกันอีกสองเที่ยวเราจะแยกกลุ่ม
ครับพร้อมกันสองเทียบ separate ออกเป็นสองกลุ่มนะครับสามสาม
แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหมือนเมื่อวาน ขึ้นหน้าหน่อยลูกแชร์ให้เต็ม น้องแอนขึ้นมาข้างหน้าบ้าง
เตรียม
คิดถึงแล้วไม่เคยเห็นเลยอยู่ข้างหน้า มาขึ้นมาบ้างน้องอิดตอนขึ้นมาเลยลูกเออ ใครไม่เคยอยู่หน้ามาอยู่หน้าบ้าง เออไม่ต้องเบียดกันใช้ให้เต็มลูก
น้องแม็กอย่าลืมท่าลงอันนี้นะ
อย่าลืมลง
นะครับโพสที่สี่แล้วลงนะ
พร้อมลูก
เพลง ไป
คุณแจนสอน น่ารักมาก
ผมชอบโพสท่าแม็กมาก
เออ ทำไมมันเหมือนคุณใจ
ง่าย ห้า
พ่อที่ตลกหรืออะไร สะบัดชัดๆ
ฮึบฮึบ
โอเอหนึ่ง
กะกะฮะบูซะบูฮึบสะโพก
หก หก มอง
ฮึ
ปา
สี่
ไหล่ เอ็นซ้ายขวาซ้ายชิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดหนึ่งหยุดสองไปสามสี่ขวาซ้ายมอง
ผู้ชายหนี
ห้าหกเจ็ดผู้หญิงหนึ่ง กอดปุ๊บ โอเค
เด็กๆสังเกตเพลงตรงนี้ให้ดีมัน
ไหนขอดูท่าจบสิไหนใครกอดยังไงไหนขอดูสิไหนโพสไว้สิครูขอดูครูขอดูไหนครูขอดูท่าจบทุกคนทุกคน
<coughs>
ไหนขอดูท่าจบ อย่างนี้ grab ยังคะครูไมค์คู่นั้น grab ยังคะ
โอ้ยน้องซอนพัฒนาได้แล้วคนอื่นก็พัฒนากันหมดแล้ว
อ่ะ อ่ะไหนดูสิลูก ไหนคู่นี้
เออ
grab ยังไงกอดไงคะ
เข้าไปเกาะเขาเลย
ฮึบ
ตัวด้วยเออแค่นั้นแหละ
โอเค อ่าหน้ามองด้วย
พอล็อกเขาไว้เลย
เออ เออกุญแจซอนไม่ต้องเซ็กซี่ก็ได้ลูกแค่นี้อ่ะพี่อิดยืนหันหลังกุญแจซอนแค่แบบ แค่เนี้ยเนี่ย
เออ
แค่เนี้ย หนูไม่ต้องกอดจริงอ่ะเออหันหันด้านเนี้ยเอาเหมือนตัวแนบกับพี่แล้วแบบจับขาเขาเออ
ดันอยู่
เออไม่ต้องไปกอดจริงแล้วลูกแค่แบบโป๊ะ
รังเกียจพี่เขาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเออพี่ก็จะรูปหล่อฮะลูกโป๊ะเออ ไม่เซ็กซี่แค่นี้เองหยุดเออ
ไม่ไม่ใช่เวลามาเล่นกันลงมาอุ้ยโทษ
มันเป็นโชว์ลูก
โทษโทษโทษจับผิด
ไม่ต้องคิดมากเป็นโชว์เต้นการแสดง
ลงมาลงมา ไม่ใช่เวลา